เมสซี่แซงโรนัลโด้ยิงจุดโทษมากสุดลาลิก้า
สวัสดีครับพบกับผมเอกรัฐเจ๊งทุกทาง ทำอะไรก็เจ๊งขายของก็เจ๊งเจ๊งทุกอย่าง แต่เอาละวันนี้ข่าวกีฬามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ
เมสซี่แซงโรนัลโด้ยิงจุดโทษมากสุดลาลิก้า โดย PPTV ออนไลน์เผยแพร่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ลีโอเนล เมสซี่ซูเปอร์สตาร์ลูกหนังของบาร์เซโลนายังคงเดินหน้าสร้างสถิติใหม่ให้เกิดขึ้นในลาลิก้าอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดแซงหน้าคริสเตียโน โรนัลโด้ขึ้นไปเป็นนักเตะที่ยิงจุดโทษมากที่สุดในลาลิก้าโดยตลอดการรับใช้บาร์เซโลนามา 506 นัด เมสซี่มีโอกาสยิงจุดโทษไปแล้ว 73 ครั้ง โดยลูกที่ 73 เป็นการยิงให้บาร์เซโลนาขึ้นนำกาดิสในเกมลาลิก้าซึ่งเกมในนัดนั้นน่าเสียดายที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านทำได้แค่เสมอ 1-1 พลาด 3 คะแนนไปอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามการยิงจุดโทษครั้งดังกล่าวก็ทำให้เมสซี่กลายเป็นนักเตะในลีกาสเปนที่มีโอกาสรับหน้าที่สังหารจุดโทษมากที่สุด แต่กลับเปลี่ยนจุดโทษให้เป็นประตูได้เพียง 60 ประตู จากโอกาส 73 ครั้ง ส่วนอันดับ 2 เป็นคริสเตียโน โรนัลโดยิงจุดโทษ 72 ครั้ง ยิงเข้า 61 ประตู อันดับ 3 ฮูโก้ ซันเชสมีโอกาสยิงจุดโทษ 71 ครั้ง ยิงเข้า 62 ประตู นอกจากจะแซงโรนัลโดขึ้นไปเป็นนักเตะที่ยิงจุดโทษมากที่สุดในลาลิก้าสเปนแล้ว เมสซี่ยังสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งสถิติด้วยการเป็นนักเตะบาร์เซโลนาที่ลงเล่นในลาลิก้ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ แซงหน้าซาบี้ เอร์นันเดสอดีตเพื่อนร่วมทีมที่ทำไว้ 505 นัดได้สำเร็จ โดยเมสซี่ลงเล่นไปแล้ว 506 นัด ทำไป 460 ประตู กับอีก 186 แอสซิสต์แต่ล่าสุดวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 สื่อต่างประเทศรวมไปถึงสื่อต่างๆ รายงานว่าลีโอ เมสซี่ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาบรรลุข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อย โดยจะเซ็นกันยาวถึง 5 ปีเต็มตามรายงานของสื่อต่างประเทศหลายสำนัก ตามการรายงานระบุว่ายอดแข้งวัย 34 ปี ยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาเกือบครึ่งจากที่เคยได้รับ เพื่อเซ็นสัญญาในระยะยาวกับสโมสรเป็นเวลา 5 ปี เพราะเจ้าตัวเข้าใจดีในสถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนาซึ่งจะทำให้เขาอยู่กับทีมไปจนถึงอายุ 39 ปีเลยทีเดียว โดยมีการคาดว่าเมสซี่จะได้รับค่าเหนื่อยในครั้งนี้อยู่ที่ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ การคัมแบ็กกลับมานั่งแท่นหัวเรือใหญ่ของโจน ลาปอต้าคืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลีโอเมสซี่ตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมเนื่องจากไว้เนื้อเชื่อใจประธานสโมสรรายนี้เป็นอย่างมาก และด้วยการเซ็นสัญญาฉบับดังกล่าวลุงยามเล่าข่าวเชื่อว่าสถิติต่างๆในลาลิก้าสเปนจะยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะเขาคือเลโอเมสซี่
ข่าวกีฬากับคุณเอกรัฐเจ๊งทุกทางสำหรับวันนี้จบแล้วนะฮะในคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตวงการฟุตบอลระดับโลกกันที่นี่ลุงยามเล่าข่าว